จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่สองร้อยห้า บทประพันธ์ของคนพลัด ถิ่น หลัวสิว ยื่นมือขวาจับอักขระวิญญาณนั้นไว้ทันที อักขระวิญญาณจมหายเข้าไปในฝ่ามือของเขา แม้มันจะหายไปแต่เขากลับสัมผัสได้ถึงพลังประหลาด ตราบใดที่เขาคิดสั่งเพียงแค่นึกคิดก็สามารถปิดชีพมนุษย์หมาป่าตัวนี้ได้ทันที อยู่มาแสนปี เจ้านี้ก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์เสียเลยทีเดียวนะ หลัวซิวหัวเราะเบาๆ เขากำลังต้องการผู้นำทาง เพราะเขตมิติลึกลับแห่งนี้กว้างใหญ่มหาศาล เขาไม่รู้ว่าจะไปตามหาปีศาจมาที่มีหัวใจปีศาจได้จากที่ไหน และแน่นอนว่ามนุษย์หมาป่าตัวนี้น่าจะรู้ดีที่สุด แม้ว่าหลัวซิว จะมีปานต้นกำเนิดปราบมารอยู่ในกาย แต่ก็ใช่ว่าเขาจะปลอดภัยในเขตมิติลึกลับแห่งนี้ เพราะว่ายังมีปีศาจร้ายที่แข็งแกร่งยิ่งกว่านี้บางตนมีพลังใกล้เคียงกับแดนนิพพานเลยทีเดียว ซึ่งการที่มนุษย์หมาป่าตนนี้สามารถเอาตัวรอดมาหลายปีได้ขนาดนี้ต้องแสดงว่ามันรู้จักอำนาจและสภาพแวดล้อมของที่นี่เป็นอย่างดี นายท่านหากมีสิ่งใดที่ท่านต้องการโปรดสั่งข้าน้อยมาได้เลย มนุษย์หมาป่ากล่าวอย่างนอบน้อมหลังจากที่ลุกขึ้นยืน แม้มันจะมีรูปร่างครึ่งคนครึ่งสัตว์แต่โรซิลก็ไม่ได้รู้สึกขยะแขยงกลับรู้สึกว่าเจ้าหมาป่าตัวนี้พอดูเข้าท่าเลยทีเดียว โรซิลถามขึ้น ในช่วงหนึ่งหรือสองวันที่ผ่านมา เจ้าได้พบเห็นมนุษย์ในที่นี้บ้างหรือไม่ มนุษย์หมาป่าส่ายหน้าแล้วตอบว่าเรียนนายท่านข้ายังไม่เจอเลยนะ แต่ได้ยินว่ามีบางเผ่าได้พบเจอบ้างแล้ว โรซิลพยักหน้าเบาๆ ต่อไปมันต้องเรียกข้าว่านายท่านนายท่านเรียกอะไรทั้งนั้นตอบให้ตรงประเด็นก็พอ มนุษย์หมาป่าชะงักไปเล็กน้อยไม่มีปัญหา ในที่แห่งนี้มีหัวใจปีศาจอยู่มากมายเพียงแต่ถ้าฆ่ามากเกินไปในคราวเดียวอาจทำให้พวกปีศาจมาที่ตั้งตัวเป็นราชาในที่นี้รู้ตัวเข้า โอ้ แล้วพวกที่ตั้งตัวเป็นราชาที่นี่มีพลังแค่ไหนกัน โรซิลถามขึ้น มนุษย์หมาป่ารู้เรื่องไม่น้อยเลยทีเดียว อีกเพียงก้าวเดียวก็สามารถดึงดูดภัยนิพพานได้ แต่ว่าภายในเขตมิติลึกลับนี้ภัยนิพพานไม่อาจตอบสนอง จนสามารถทะลุขีดจำกัดไปได้ ไม่ต้องห่วงแค่เจ้านำทางข้าให้พอก็แล้ว โรซิลกล่าวขึ้น แววตาสีแดงของมนุษย์หมาป่าปรากฏความกังวลเล็กน้อย แต่ด้วยชีวิตที่อยู่ในกำมือของโรซิล มันจึงไม่อาจขัดขืนได้พอแค่ความคิดเดียวของโรซิลก็สามารถทำให้มันทรมานสาหัสได้เลย นายท่านข้าว่าท่านควรจะปลอมตัวสักหน่อยแล้วล่ะ แบบนี้ทางนั้นข้าและท่านถึงจะปลอดภัยมากขึ้นนะ มนุษย์หมาป่าพูดเสียงเบาเพราะกลัวทำให้โรซิลโกรธ โรซิลพยักหน้า ทันใดนั้นเบื้องหลังของโรซิลก็มีหางปรากฏออกมาและที่น่องของเขาก็เริ่มมีขนสีขาวงอกขึ้น ดูแล้วคล้ายกับว่าเขากำลังกลายร่างเป็นเสือขาวและดูเหมือนว่าปีศาจเป็นอย่างมาก ตอนนี้พลังของหลัวซิวสามารถแปลงกายเป็นเสือขาวเต็มตัวได้อยู่แล้ว ดังนั้นการเปลี่ยนแค่บางส่วนของร่างกายจึงไม่ใช่เรื่องยาก มนุษย์หมาป่าเองก็รู้สึกตกตะลึงอยู่ในใจ มันไม่คาดคิดเลยว่าหลัวซิวจะทำแบบนี้ได้อย่างไร ถึงกับแอบสงสัยว่าหลัวซิวจะเป็นปีศาจมารด้วยหรือไม่ เพราะมันเหมือนมากเกินไป ปีปีศาจเสือขาวมีอยู่ไม่น้อยในที่แห่งนี้นะ มนุษย์หมาป่ากล่าวอีก นายท่านตามเข้ามาทางนี้ มนุษย์หมาป่าพุ่งทะยานออกไปทันทีหลัวซิว ก็เร่งฝีเท้าตามไปด้วยความรวดเร็วไม่แพ้กัน เขาคาดเดาว่าเป้าหมายแรกของมนุษย์หมาป่าตอนนี้คงจะพาไปพบศัตรูคู่อาฆาตของมันแน่ แต่หลัวซิว ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก เพราะเขามีเวลาที่นี่ไม่ถึงเก้าวัน เขาจำเป็นต้องเก็บรวบรวมหัวใจปีศาจให้ได้มากที่สุดภายในเวลาเก้าวันที่เหลือนี้ การทดสอบในรอบนี้ถือว่าหารือโหดมาก มีผู้เข้าแข่งขันถึงยี่สิบคน แต่จะผ่านไปเพียงสี่คนเท่านั้น ซึ่งทำให้หลัวซิวรู้สึกกดดันไม่น้อย เจ้าหมาป่า ในบริเวณนี้มีปีศาจมารที่ครอบครองหัวใจปีศาจกี่ตัว หลัวซิวถามขึ้น ในเขตนี้น่าจะมีราวๆห้าสิบตน พวกมันล้วนแต่แข็งแกร่งกว่าข้าซะอีก ส่วนพวกที่ยกตนเป็นราชาไม่ได้อยู่แถวนี้ แต่ก็อาจจะมาทีหลังก็เป็นไปได้นะ หลัวซิวกำลังครุ่นคิดแผนการบางอย่าง หากในละแวกนี้มีปีศาจมารที่ครอบครองหัวใจปีศาจถึงห้าสิบตน ก็แสดงว่าต้องมีปีศาจตัวเล็กอยู่ไม่น้อย หากเขาออกล่าฆ่าอย่างเปิดเผยมากเกินไป อาจไปกระตุ้นให้พวกที่ตั้งตนเป็นราชาโกรธขึ้น ซึ่งย่อมได้ไม่คุ้มเสีย จู่ๆแววตาของเซียวก็วาววับขึ้นมา เขานึกขึ้นมาได้ว่า เขาเคยคิดอยากทดลองสร้างค่ายกลแบบหนึ่งในหัวมานานแล้ว ถ้านำไปใช้วางกับดักก็น่าจะได้ผลดีไม่น้อย เขาหยิบยาร้อยอสูรออกมาหนึ่งเม็ดแล้วส่งให้มนุษย์หมาป่า เจ้ากินของแบบนี้เป็นหรือไม่ มนุษย์หมาป่ารับมาแล้วดมฟุดฟิตเบาๆ จากนั้นรู้สึกดีใจขึ้นมาทันทีเรียกใส่ปากเคี้ยวอย่างไม่ลังเลก่อนจะกลืนลงไป เมื่อเห็นว่าปีศาจหมาป่าชอบกินของเหล่านี้ ดังนั้นปีศาจมารตนอื่นก็คงเช่นกัน หลัวซิวอดที่จะรู้สึกดีใจไม่ได้ เขามีเม็ดยาร้อยอสูรอยู่เป็นจำนวนมาก มันเพียงพอที่ใช้เป็นเหยื่อล่อพวกเราปีศาจมารเหล่านี้ นายท่าน นี่โอสถจากพิภพมนุษย์หรือ เท่าที่ข้ารู้ในเขตมิติลึกลับแห่งนี้มีเพียงผลไม้ชนิดเดียวนั้นที่ให้ผลคล้ายกับโอสถเม็ดนี้ มนุษย์หมาป่าเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เต็มเปี่ยมด้วยความประทับใจ หลังคืนเม็ดยาร้อยอสูรลงไป แววตาหลัวซิวเป็นประกาย เดิมทีที่แห่งนี้คงไม่มีสมบัติล้ำค่าใดๆ ผลไม้นั้นอยู่ที่ใด มันเป็นผลอะไร มนุษย์หมาป่าหยุดฝีเท้า นายท่าน ท่านต้องการตามล่าหัวหัวใจปีศาจก่อนหรือจะไปหาต้นไม้นั้นก่อน หรือจะไปหาต้นไม้นั้นก่อนดีหรือ หลัวซิวครุ่นคิดเล็กน้อยก็จะถามกลับไป มีเจ้าตัวเดียวที่รู้จักต้นไม้นั้นหรือว่าที่นั่นมีปีศาจตนใดอยู่หรือเปล่า ไม่มีหรอกเพียงว่าสถานที่ต้นไม้นั้นตั้งอยู่ในอันตรายมาก เต็มไปด้วยพลังงานลึกลับบางอย่างทำให้พวกเราไม่อาจเข้าใกล้ได้ มีแต่พวกที่ตั้งตนเป็นราชาเท่านั้นที่อาจฝ่าฝืนพลังแล้วเก็บผลได้สักลูก ทว่าผลไม้นั้นกลับไม่มีผลมากนักต่อพวกเรา จึงไม่มีใครใส่ใจจะเก็บข้าคิดว่านายท่านน่าจะลองไปเก็บดู หลัวซิวพยักหน้าถ้าฉะนั้นเอาหัวใจปีศาจสักดวงก่อนก็แล้วกัน ข้ากลัวว่าจะมีคนชิงตัดหน้าไปเสียก่อน มนุษย์หมาป่านำทางหลัวซิววิ่งต่อไปอย่างรวดเร็ว มันรู้ดีว่าหลัวซิวกำลังรีบเร่งฝีเท้าเต็มที่ไม่นานนัก หลงเสวีก็สัมผัสได้ถึงพลังงานของปีศาจมาที่อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้านั้นพวกมันมีทั้งหมดราวๆสองพันตน มากกว่ากองกำลังของข้าเสียอีก มนุษย์หมาป่ากล่าวพลางถอนหายใจเบาๆ แม้กองกำลังของตนจะไม่น้อยแต่ก็ถูกหลัวซิวทำร้ายย่อยยับในพริบตา พอนึกถึงก็นึกถึงความน่าสะพรึงกลัวของหลัวซิวขึ้นมา มันยังรู้สึกหวาดกลัวไม่หาย มันไม่ควรเห็นกับตาว่าพรรคพวกของตนล้มตายท่ามกลางพลังที่ทำรู้สึกทรมานอย่างที่สุด หลัวซิวพูดเสียงต่ำ เจ้าอยู่ที่นี่เดี๋ยวข้ากลับมา มนุษย์หมาป่ารีบไปหลบหลังต้นไม้ใหญ่ ส่วนหลัวซิวก็แอบลอบเข้าไปตามพุ่มไม้และทำตามคำแนะนำของหลงเซวีอี้ แปลงร่างเป็นปีศาจหัวสิงโตและล่อแฝงตัวเข้าไปในที่ของพวกมัน หลัวซิว ยังไม่ถูกจับได้เพียงแต่มีปีศาจมารบางตนรู้สึกว่าเขาดูออกจะแปลกหน้าไปสักหน่อย ทว่าพวกมันก็ไม่ได้สงสัยอะไรมากนักเพราะมักจะมีพวกจากเผ่าพันธุ์อื่นมีมาสมทบอยู่เสมอ การพบเจอปีศาจหน้าใหม่จึงไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับพวกมัน ที่นี่มีกระท่อมมุงจากอยู่หลายหลังไม่ช้าหลัวซิวก็พบกับหัวหน้าของเผ่าเพิ่งพักอยู่ในกระท่อมไม้หลังใหญ่ด้านใน หัวหน้าของที่นี่มีพลังในแดน วิญญาณยุทธอันดับต้นเช่นเดียวกับมนุษย์หมาป่าตนนั้น
มีอยู่สองตนระวังด้วย อีกตนหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ดิน ข้าเพิ่งจะจับลมหายใจของมันได้เมื่อครู่ น่าจะเป็นมือขวาของหัวหน้าเผ่านี้
จู่ๆหลงสวีก็รีบเตือนหลัวซิว หลัวซิวรีบเดินอ้อมไปที่หน้าต่างของกระท่อมไม้ ขณะนั้นปีศาจมารส่วนใหญ่ในเผ่ากำลังพักผ่อน มีเพียงไม่กี่ตัวที่เดินตรวจตราและจะเป็นเช่นนั้นเขาก็ไม่อาจทำให้ปีศาจมารตัวอื่นรู้ตัวได้ เพราะไม่อย่างนั้นอาจถูกรุมล้อมซึ่งเขาไม่ต้องการล่อพวกปีศาจมารที่ตั้งตนเป็นราชาออกมา เมื่อสัมผัสได้ถึงตำแหน่งของปีศาจร้ายตัวใหญ่นั้นในกระท่อมไม้ หลัวซิวก็หยิบหน้าไม้ปีศาจปลิดชีพออกมา เขาเร่งผ่านผนังไม้ไปยังปีศาจตัวใหญ่ตัวนั้นแล้วอัดปราณแท้เข้มข้นเข้าไปเตรียมการลอบสังหารอย่างเงียบเชียบ หน้าไม้ปีศาจปลิดชีพนั้นเป็นอาวุธที่ทรงพลังอย่างยิ่งสำหรับการใช้ลอบสังหารศัตรูและเมื่อพลังของหลัวซิวเพิ่มขึ้น ลูกธนูที่ยิงออกมาเงียบเชียบก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้น การจะสั่งงานปีศาจร้ายแดนวิญญาณระดับต้นหนึ่งตน มันจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาอีกต่อไป จากการใช้จิตอย่างรู้ตรวจสอบหลัวซิวพบว่าปีศาจมารร้ายตัวนั้นกำลังนอนพักผ่อนอยู่บนเตียงหินเขาจึงเล็งไปที่ศีรษะของปีศาจมารตัวใหญ่ตัวนั้นแล้วเหนี่ยวไกหน้าไม้ปีศาจปลิดชีพทันที ลูกธนูลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งเขาอัดแน่นพลังไว้เต็มที่ก็พุ่งออกไปในพริบตา ลูกธนูอันเงียบกริบพุ่งทะลุผนังไม้เข้าไปอย่างไร้ซุ้มเสียง ทุกสิ่งและแม่นยำไปยังศีรษะของปีศาจมารตัวนั้น หลัวซิว รู้ได้ทันทีจากสัมผัสของเขาว่าพลังชีวิตมันอ่อนแรงลงอย่างรวดเร็ว เขาจะรีบกระโดดเข้าทางหน้าต่างทันที ปีศาจมารตัวใหญ่ตัวนั้นเป็นมนุษย์เสือดาวหลังจากถูกลูกธนูยิงเข้าที่หัว หัวมันก็ระเบิดไปครึ่งซีกเสียชีวิตในทันที หลัวซิวใช้ทักษะเทพปราบมารปล่อยปราณต้นกำเนิดปราบมารออกมามือขวาของเขา เก่งกงเล็บอินทรีที่ห่อหุ้มด้วยปราณต้นกำเนิดปราบมารอย่างแน่นหนาแทงทะลุหน้าอกของปีศาจมนุษย์เสือดาวนั้นอย่างง่ายดาย ทะลวงผ่านกล้ามเนื้ออันแข็งแกร่งและควักเอาก้อนพลังสีขาวบริสุทธิ์ที่คล้ายหัวใจออกมาได้สำเร็จ นี่หรือ หัวใจปีศาจงั้นหรือ มันช่างเป็นพลังงานบริสุทธิ์เหนือเกินความความหมายจริง ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าคนนี้จะมีพลังที่บริสุทธิ์ถึงเพียงนี้ หลัวซิวอุทานด้วยความประหลาดใจ
แน่นอนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเวลาปีศาจมารพวกนี้ใช้พลังงานบริสุทธิ์เหล่านั้น พวกมันจะเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของพลัง ให้กลายเป็นพลังชั่วร้ายที่ทรงอำนาจยิ่งขึ้น ด้วยความสามารถที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด
สุมเหยากล่าวขึ้นมา หลัวซิวเก็บหัวใจปีศาจมารไว้จากนั้นก็ใช้ปราณต้นกำเนิดมารเขาทำร้ายร่างของปีศาจมนุษย์ดาวให้สลายสิ้นไป ก่อนจะค่อยๆเดินออกจากกระท่อมไม้อย่างเงียบเชียบ มุ่งหน้าไปอีกทิศทางหนึ่งซึ่งหลงซิวี่ได้บอกไว้ว่าบริเวณนั้นมีปีศาจมารร้ายที่ครอบครองหัวใจปีศาจอีกตนหนึ่ง
เจ้านั่นอยู่ใต้ดิน ดูเหมือนกำลังหลับอยู่เลย
หลงซิวี่เอ่ยเสียงเบาหลัวซิวสังเกตว่าโดยรอบบริเวณนั้นไม่มีใครอยู่เลย และแม้แต่พวกปีศาจลาดตระเวนก็ไม่กล้าเฉียดเข้าใกล้ เขาจึงค่อยๆลอบเข้าไปหลบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ ป้องกันไม่ให้ถูกตรวจพบ ดูเหมือนว่าปีศาจมารร้ายที่มีหัวใจปีศาจล้วนมีอำนาจของตัวเอง หากจะฆ่าพวกมันได้ต้องจัดการพวกลูกน้องของมันให้ได้เสียก่อน หลัวซิวคิดในใจ โชคดีที่เขามีเล่ห์กลมากมาย จึงสามารถลอบสังหารได้สำเร็จ หากเป็นคนอื่นคงทำได้ไม่ง่ายนักและนั่นก็หมายความว่าเหล่าลูกศิษย์ของทวีปราชันอาจไปกระตุ้นพวกปีศาจร้ายที่ตั้งตนเป็นราชาออกมาได้ หลัวซิว ถือหน้าไม้ปีศาจปลิดชีพไว้ในมือ พร้อมเร่งปราณแท้ อันมหาศาลเข้าไปอย่างรวดเร็ว ขณะนั้นเอง เขารู้สึกได้ถึงขีดจำกัดของหน้าไม้ปีศาจปลิดชีพนี้ เมื่อพลังที่เขาอัดเข้าไปมากเกินไปหน้าไม้เริ่มมีการสั่นสะท้าน หากเขาฝืนเดินหน้าต่ออาจทำให้มันระเบิดเสียหายได้ ลูกธนูสีดำลูกหนึ่งพุ่งออกไปอย่างเงียบงัน ทะลวงลงสู่พื้นดินจนเกิดหลุมเล็กๆด้วยพลังจิตหยั่งรู้อันแข็งกล้าของเลียวซิว เขาสามารถจัดตำแหน่งของหัวใจปีศาจที่นอนหลับอยู่ใต้ดินอย่างแม่นยำและเล็งเป้าหมายไว้ตรงจุด เมื่อยิงเข้าเป้าแล้วหลัวซิวก็รีบเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว ยื่นมือแทงทะลุดินเข้าไปคว้าจับสิ่งที่ต้องการ มือของเขาเจาะลึกลงใต้ดินก่อนจะควักหัวใจปีศาจออกมา จากนั้นใช้ปราณต้นกำเนิดปราบมารลงไปในโพรงใต้ดินปล่อยพลังมหาศาลจนร่างของปีศาจตนนั้นสลายไป เดิมที มนุษย์หมาป่าคิดว่าตนเองคงต้องรอนานหรืออาจถึงขั้นต้องช่วยเหลือโรซิลทำสงครามกับเผ่าพันธุ์นี้แต่ ในขณะที่เขายังคิดฟุ้งซ่านไม่ทันไร หลัวซิวก็โผล่มาอย่างเงียบเชียบพร้อมกับตบไหล่ของมันเบาๆพลางยิ้มและพูดว่าเรียบร้อยแล้วไปตามหาต้นไม้กันเถอะ มนุษย์หมาป่าสะดุ้งตกใจอะอะอะไรมันจะเร็วขนาดนั้นโรซิวหยิบหัวใจปีศาจมารออกไปดูสองดวง ยิ้มพลางกล่าวว่าแน่นอนว่าต้องไวสิเจ้าอยากลองดูสักครั้งไหมล่ะ มนุษย์หมาป่าตัวนั้นตัวสั่นเทิมทันทีแค่คิดเห็นภาพว่าหัวใจของตัวเองถูกคว้าออกมาก็สยองจนแทบล้มทั้งยืน มันไม่อาจเข้าใจได้เลยว่าโรซิล ทำทุกอย่างเงียบเชียบได้อย่างไร แถมยังรวดเร็วถึงเพียงนี้อีก ในเพียงเวลาครึ่งชั่วยาม โรซิล ได้หัวใจปีศาจมาถึงสองดวง นับว่าคุ้มค่าทีเดียว หากไม่มีเจ้ามนุษย์หมาป่านำทางให้เขาอาจต้องเสียเวลาออกตามหาเองและอาจเกิดการปะทะกับฝูงปีศาจมารร้าย จนล่อปีศาจมารที่ตั้งตนเป็นราชาออกมาซึ่งนั่นคงเป็นเรื่องยุ่งยากมากอย่างแน่นอน หลัวซิวเดินตามมนุษย์หมาป่าเข้าไปในพื้นที่ชุ่มน้ำอันมืดทึบ รอบด้านอบอวลไปด้วยพิษแต่เจ้ามนุษย์หมาป่ากลับดูไม่เกรงกลัวพิษเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย แน่นอนว่าหลัวซิวก็ไม่เกรงกลัวเช่นกัน ตรงไปข้างหน้าที่เห็นแสงเหลืองๆนั่นแหละไม่รู้ว่าเป็นพลังงานจากที่ไหนกันแน่ พวกเรา ไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้นักหรอกมนุษย์หมาป่า ชี้อย่างบริเวณด้านหน้า
หรือว่าจะเป็นผลของแก่นพลังบริสุทธิ์
ซูเหมยเหยาอุทานออกมาด้วยความตกใจ หลัวเซียวเองก็รับรู้ถึงกระแสพลังงานที่บริสุทธิ์และเข้มข้นอย่างยิ่งซึ่งแผ่ออกมา จากกลุ่มแสงนั้นแถมยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่ทำให้เขาอดสูดลมเข้าไปไม่ได้ เจ้าหมายถึงผลแผ่นพลังบริสุทธิ์ที่เป็นสมุนไพรหลักในการหลอมโอสถทองแก่นพลังบริสุทธิ์นั่นหรือ หลัวซิวเอ่ยอย่างตกตะลึง ในใจพลันปลาบปลื้มยิ่งนัก สมุนไพรชนิดนี้แม้เมื่อหนึ่งแสนปีก่อนก็ยังถือว่าหายากยิ่ง เขาเคยได้รับข้อมูลมาจากความทรงจำของปรมาจารย์ค่ายคนทั้งสี่ว่า เคยมีอยู่ในสวนสมุนไพรของตำหนักเทพยุทธแต่ก็ใช้ไปหมดแล้ว ขณะที่หลัวซิวกำลังจะก้าวเข้าไปข้างหน้าทันใดนั้น หลงซิวอี้ก็ร้องห้ามขึ้นมา
เดี๋ยวก่อน พลังงานแบบนี้ไม่น่าใช่สิ่งที่ผลไม้ อะไรนั่นจะปลดปล่อยออกมาได้ ถูกต้อง พลังแบบนี้รุนแรงเกินกว่า ที่แม้แต่ปีศาจร้ายระดับใกล้แดนนิพพานจะทนรับได้ มันต้องไม่เป็นธรรมดาแน่
ไปโยโย่กล่าวเสริมขึ้นมา หลัวซิวเพิ่งจะยกเท้าขึ้นก้าวหนึ่งก็ต้องหยุดชะงักลงทันทีเขามองไม่เห็นต้นผลแก่นพลังบริสุทธิ์นั่นเลยเพราะถูกแสงทองเรืองรองทางบังทับไว้ และในแสงทองนั้นยังแฝงไปด้วยพลังงานบางอย่าง ที่เขารู้สึกคุ้นเคยอย่างมาก นี่มันปราณต้นกำเนิดปราบมารบัดซบทำไมถึงมีปราณต้นกำเนิดปราบมารอยู่ที่นี่ได้ หลัวซิวอุทานออกมาอย่างตื่นตะลึง ตอนนี้เขาถึงเข้าใจแล้วว่าทำไมบรรดาปีศาจมาถึงไม่กล้าเข้ามาใกล้บริเวณนี้
มันคือปราณต้นกำเนิดปราบมารจริงๆ เพียงแต่ว่าต่างจากของเจ้า ปราณต้นกำเนิดปราบมารที่นี่แข็งแกร่งกว่ามาก แถมยังเปล่งแสงออกมาโดยไม่มีไอปราณอื่นปะปนเลย
หลงเสี่ยวอี้กล่าว ในเมื่อปราณต้นกำเนิดปราบมารหลัวซิวจึงไม่รู้สึกหวาดกลัวอะไรเขาสั่งให้มนุษย์หมาป่ารออยู่ตรงนี้แล้วก้าวเท้ายาวๆเข้าไป เมื่อเข้าสู่พื้นที่ที่ถูกแสงทองปกคลุม เขาได้เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งสูงราวหนึ่งจังกว่าๆใบของต้นมีสีขาวยาวๆและบนต้นไม้มีผลสีทองอ่อนของผลแผ่นพลังบริสุทธิ์แขวนอยู่นับห้าสิบกว่าผล สมุนไพรสำคัญที่ใช้ปรุงโอสถทองแก่นพลังบริสุทธิ์ มีเพียงสองอย่างเท่านั้นได้แก่ ใบไม้ของต้นพลังแก่นบริสุทธิ์และผลแก่นพลังบริสุทธิ์ดังนั้นในเวลานี้ หลัวซิวจะมีวัตถุดิบครบถ้วนสำหรับการปรุงโอสถทองแก่นพลังบริสุทธิ์แล้ว แต่เขา ยังไม่ได้รีบร้อนเก็บเกี่ยวเพราะกำลังค้นหาต้นตอของแสงสีทองเหล่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้มาจากต้นผลแก่นพลังทองพลังบริสุทธิ์ไม่นานนักเขาพบว่าแสงนั้นพุ่งขึ้นมาจากใต้ผิวน้ำ เขาจะเดินเข้าไปใกล้ๆเราเห็นกระจกทองแดงบานหนึ่งมีด้านจับนอนนิ่งอยู่ในแอ่งน้ำเล็กๆแห่งนั้น เขารีบคว้ากระจกนั้นขึ้นมา จากนั้นก็สัมผัสได้ถึงปราณต้นกำเนิดปราบมารที่ล้นไหลเข้าสู่ร่างกายอย่างกระทันหัน ทำให้ร่างเขาเปล่งประกายทองเจิดจ้าในทันที จนมนุษย์หมาป่าต้องรีบหลบหลังก้อนหินเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้แสงนั้นสาดกระทบถูกตัว เมื่อโรซิล ล้อมรวมปราณต้นกำเนิดปราบมารอันมหาศาลจากในกระจกเข้าไปเป็นจำนวนมาก เขาก็พบว่าร่างทองปราบมารของตนแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและแม้แต่ปราณต้นกำเนิดปราบมารของเขาเองก็ยังเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นพลังที่ทรงอานุภาพยิ่งกว่าเดิม หลัวซิว รีบหยดเลือดลงบนกระจกนั้นอย่างไม่ลังเลและไม่นาน กระจกก็ตอบรับการควบคุมของเขากระจกบานนี้เรียกว่ากระจกปราบมาร เป็นของวิเศษที่ผู้ฝึกทักษะเทพปราบมารได้ใช้แล้ว และสามารถปลดปล่อยปราณต้นกำเนิดปราบมารอันรุนแรงออกมาต่อกรกล่าวมาได้อย่างทรงพลัง หลังจากได้ครอบครองกระจกปราบมาร หลัวซิวก็ตื่นเต้นดีใจถึงขีดสุดเพราะแม้แต่ตอนนี้กระจกนี้ยังไม่มีเจ้าของปราณต้นกำเนิดปราบมารที่แผ่ออกมาก็สามารถทำให้เราชาวราชาปีศาจมาร ต้องทนรับไปได้ นี่นับภาษาอะไรกับพวกที่มีอยู่ในมือของมันแล้ว แต่เรื่องที่ว่าเหตุใดกระจกปราบมารถึงได้มาอยู่ที่นี่เขาเองก็ยังคิดไม่ตกอยู่ดี หากมีโอกาสเมื่อใด เขาจะใช้กระจกนี้รับมือกับเราราชาปีศาจเพื่อทดสอบดูพลังของมันให้เห็นกับตา หลังจากแสงนั้นจางหายไป มนุษย์หมาป่าแอบมองไปยังต้นไม้นั้นอย่างระแวดระวัง มันรู้ว่าที่นี่ไม่มีมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เคยเห็นต้นไม้แก่นพลังบริสุทธิ์เช่นนี้มาก่อน ตอนนี้มันยิ่งหวาดกลัวในพลังของโรซิลเพราะแม้แต่ราชาปีศาจก็ยังไม่อาจรับมือกับที่ที่แห่งนี้ได้แต่ หลัวซิวกลับทำได้อย่างง่ายดาย หลัวซิวเริ่มเด็ดผลพลังบริสุทธิ์เหล่านั้น เขาเก็บได้สามสิบผล หลงซี่รีบร้องออกมา
มีคนใกล้เข้ามา เป็นยอดฝีมือระดับแดนวิญญาณยุทธน่าจะเป็นลูกศิษย์ของหวังเฉียน
แม้แต่มนุษย์หมาป่าก็สัมผัสได้เช่นกัน ก่อนที่มันจะร้องแปลกๆออกมานายนายท่านมีคนแกร่งมาแล้ว หลัวซิว รับรู้ถึงพลังนั้นเป็นพลังที่เขาคุ้นเคยดีเขาเคยเจอศิษย์ของหวังเฉียนมาหมดแล้วเขาจึงคุ้นเคยพลังของพวกนั้นจนจับได้ว่า รีบไปอยู่ข้างหลังข้าเร็วๆ หลัวซิวร้องเรียกมนุษย์หมาป่าเมื่อมันได้ยินก็รีบพุ่งตัวเข้ามาทันที มนุษย์หมาป่าหรือว่ามนุษย์ที่กล้าเข้ามาในเขตมิติลึกลับนี้ล้วนแล้วต้องการตามหาหัวใจปีศาจทั้งนั้น สถานการณ์ตอนนี้ถือว่าอันตรายอย่างยิ่งเขารู้ดีว่ามนุษย์ที่กล้าเหยียบเข้ามาในตอนนี้ มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆทุกคนล้วนผู้แข็งแกร่งเช่นเดียวกับหลัวซิวหากมันไม่ยอมซีโรราบเป็นทาสของหลัวซิวเสียตอนนั้น แม้ไม่ถูกอีกฝ่ายควักเอาหัวใจออกไปก็ต้องตายเพราะเงื้อมือของมนุษย์ผู้อื่นอยู่ดี มนุษย์หมาป่า รีบวิ่งเข้ามาข้างตัวหลัวซิว ชายหนุ่มรูปงามในชุดหรูหราสีฟ้าก็ลอยลงมาด้วยท่วงท่าสง่างามในมือนั้นถือกระบี่วิเศษไว้แน่น สายตาแข็งกร้าวกาดมองหลัวซิวและมนุษย์หมาป่า คิ้วดกคู่นั้นขมวดเข้าหากันแน่นก่อนสุดท้ายจะจ้องมองที่ผล แก่นพลังบริสุทธิ์นั้น หลัวซิวนี่เจ้าร่วมมือกับปีศาจมารร้ายนี่หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปคนอื่นจะคิดอย่างไร ขณะที่พูด น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งยโส และสายตานั้นก็เปล่งแววโลภมากออกมาเขาจะมองต้นไม้นั้นไม่วางตาเนื่องจากรู้ว่าต้นไม้นี้ล้ำค่าเพียงใด <laughs> ว่านชวน เจ้าเบิกตาดูให้ดีๆเขาเป็นทาสของข้า ข้าสามารถทำให้อสูรร้ายที่มีหัวใจปีศาจกลายเป็นทาสข้าได้ นี่แหละมันคือเกียรติอันยิ่งใหญ่ ชายหนุ่มจองหองคนนั้นมีชื่อว่าว่านชวน เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหวังเฉวียนแต่ว่านชวนไม่สนใจสิ่งที่หลัวซิวพูดเลยแม้แต่น้อย เมื่อเห็นปีศาจมาที่มีหัวใจปีศาจและต้นไม้ล้ำค่าอยู่เบื้องหน้าหัวใจก็เต็มไปด้วยความประโมบโลภมากโดยเฉพาะผลไม้สีทองอ่อนเหล่านั้น แค่เห็นก็แทบจะอดใจไม่ไหวอยู่แล้ว อยากจะพุ่งเข้าไปกัดให้ชุ่มฉ่ำสักครั้ง ข้าจำได้ว่าผู้อาวุโสติงเคยกล่าวไว้ว่าหากเจอเหตุการณ์เช่นนี้ให้ใช้วิธีเก่าแก่ที่สุดในการตัดสิน ว่านชวนพูดด้วยรอยยิ้ม และตาเป็นประกาย วิธีเก่าแก่ที่สุดที่ว่าก็คือการประลองใครชนะของก็เป็นของผู้นั้น หลัวซิวรอบยิ้มอยู่ในใจทันใดนั้นเขาก็พลิกฝ่ามือตบต้นไม้แก่นพลังบริสุทธิ์ด้านหลังก่อนจะออกแรงคว้าครั้งเดียวแบบถอนรากถอนโคนแล้วเก็บเข้าไปในแว่นมิติอย่างรวดเร็วฝากไว้กับสุมยาและไปโยโย่ให้ดูแลต่อ แม้การเก็บนี้จะหยาบโลนและอาจทำให้ต้นไม้ตายได้ในทันทีแต่หลัวซิวหาได้แยแสไม่เขามีน้ำลายมังกรสีอำพันอยู่ในมืออีกทั้งยังสามารถเพาะพันธุ์ผลแก่นพลังบริสุทธิ์ได้ใหม่ เพียงแค่มีเวลาเขาจะปลูกกี่ต้นก็ได้ตามใจต้องการ โลโลซิวเจ้าเจ้า ว่านชวนโกรธจัด สายตาอาฆาตพุ่งใส่มนุษย์หมาป่าอย่างฉับพลัน จากนั้นเขาตวัดฝ่ามือกลางอากาศ พลังที่แฝงด้วยปราณแท้อัศนีอัมพันธ์ ฉับพลัน ก็แหวกอากาศพุ่งตรงเข้าหามนุษย์หมาป่าเป็นเสียงที่ดังอย่างดุดัน จวนเจียนที่ฝ่ามือนั้นจะฟาดใส่มนุษย์หมาป่าหลัวซิวกลับส่งเสียงฮึจากนั้นทั่วทั้งร่างพันมีพลังปราณแท้ไร้สีอะไรรูปร่างแผ่ออกมา หมุนวนเป็นเกลียวรอบกายคล้ายกระแสน้ำวน ปราณฝ่ามือที่แฝงพลังปราณแท้อัศนีอัมพันธ์ของว่านชวนถูกดูดเข้าหาเขา และปะทะเข้ากับร่างของโรซิวโดยตรง แต่โรซิว กลับไม่เป็นอะไรเลยเพราะพลังของฝ่ามือนั้นถูกเขาใช้เคล็ดลับของเคล็ดวิชาไท่เก๊กพิชิตมังกรสลายแรงกระแทกได้หมดสิ้น โรซิวเจ้าไม่กลัวหรือว่าข้าจะฆ่าเจ้าที่นี่นี่หากข้าฆ่าเจ้าตาย รับรองว่าไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือของข้าแน่นอน ว่านเฉียง เอ่ยด้วยความโกรธเล็กน้อยที่จริงเขาเกิดความคิดที่จะฆ่าโรซิวมาตั้งนานแล้วแต่พอรู้ว่าโรซิวไม่ใช่คนธรรมดา จึงกลัวว่า หลังฆ่าเขาไปแล้วตนเองจะได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน <laughs> พูดการตามตรง ตั้งแต่เจ้าปรากฏตัวมาข้าก็มองว่าเจ้าตายไปแล้วเจ้าคือลูกศิษย์คนเล็กของหวังชีเวนสินะ ข้าน่ะอยากฆ่าลูกศิษย์ของมันสักคนสองคนไว้เป็นคำเตือนให้มันรู้รสชาติมานานแล้ว ใบหน้าของว่านชวนเปลี่ยนสีทันที เขาตะโกนเสียงดังในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าไม่จำเป็นต้องยั้งมือก่อนแล้ว ก่อนหน้านี้เจ้าเคยเจอกับจอมยุทธสายเลือดทวีปประชันของพวกเรา แต่จอมยุทธสายเลือดนั้นมันมีหลายระดับพวกที่เจ้าเจอล้วนแต่เป็นขยะ มีแต่ทำให้เสียชื่อของจอมยุทธสายเลือด วันนี้ ข้าจะทำให้เจ้าได้ลิ้มรสของพลังที่แท้จริงของจอมยุทธสายเลือดเอง